ที่หนึ่งพี่น้อง
เออ
สองที่สามนี่เด้อพี่น้องที่หนึ่ง
ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่
สอง ที่สี่
ที่หนึ่ง โอ
อื้
ย
อแดงคำสั่งโอเค
น้องน้ำคิงเอามาเลยพี่น้อง
ได้ได้นะ
โอ้ยขอบใจได้หลายเด้อ
มันว่าคือ
ตำโอโอพี่น้องอืม
คือคือ
สดนัดมัน
เดี๋ยวคำโอโอปะ
เดี๋ยวมันจะได้เป็น
อือหือ
อืม
โอ๊ยตายตายตาย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนเด้ออ่ามื้อนี้ก็สิไปหาไอ้ดอนเนาะพี่น้องสิไปเยี่ยมไอ้ดอนเบิดสี่อ้ายน้องเบิดสามอ้ายน้องเฮาเนาะเบิดสามเอื้อยน้อง
ไปร่วม ร่วมแก๊งเนาะสบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เอื้อยกันไปเนาะ
วันนี้มาพบกับหนุ่มน้อย
สบายดี
สิไปหาไอ้ดอนอยู่บ้าน
อะไรนอนนอนเหาะเดี๋ยวไปดิ
นาในเนาะ ฮะ
เหาะเดี๋ยวไปดิ
ฮอดหยัง
ก่อน
โอ้ดูเอาร้อนมาเหาะ
มันบ่ได้มาไปเฮาก็สิอัดสามไปคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเรามีรถคันเดียว
บริอัดสามที่เขาจะขี่กับไอดอน
ดอนสิมาบ่
ภาษายุ่งมอสิ
ไปก่อนนั่นแหละถ่ายอยู่นะ
ไปซะไอ้ดอนสิมาเอาน้องน้อยเนาะบ่าวสุขมาแวะอ่าเอาเอื้อยมาสุขศาลาเนาะมาฝากท้องนำเพิ่นเนาะนี่นี่ก็เป็นสุขศาลาบ้านบ่าวสุขเองบ้านนาคามเนาะพี่น้องใกล้ๆบ้านเห็นบ่นี่บ้านนาคามข้ามน้ำมาย่างมาบ่ถึงกิโลก็ฮอดเนาะพี่น้องข้ามน้ำมาได้บ่
อ่ะ
ตอนนี้เราก็มาฮอดเรือนไอ้ดอนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ได้แล้ว
สบายดีพี่น้อง
ไอ้ดอนคนดังเนาะวันนี้เรามาก่อดังไอ้ดอน
มาก็ดังแล้ววันนี้
มันเป็นคนดังเด้พี่น้องเอ้ย
คนดังใน TikTok เลยนี่แม่นบ่
ยอดวิวเพิ่นหลายเด้พี่น้องเอ้ย
กำลังมาแห้ง เอฟ ซี คอมเมนต์เมื่อคืนนี่บอกว่าดอนกำลังมาแห้ง
แม่น เอฟ ซี
ก็มาสิมีครบแต่อ้ายน้องเนาะพี่น้องมื้อนี้
พ่ออีแม่บ่ได้มาเนาะ
จักจักมื้อแบบไอ้ดอนเพิ่นไปเพิ่นน่ะจึงสิครบแบบเบิดซุคนเนาะ
แม่นอืม
อืม
ถ้าไอ้ดอนเพิ่นไปบ้านพู้นแหล้วจั่งสิครบมื้อนี้มากินต้มเป็ดบ้านไอ้ดอนเนาะเพิ่นฉลองสองพันเด้พี่น้องเอ้ย
ฉลองสองพันพี่น้อง
สรองส่งผ่านนะครับ พี่น้อง
สองพันกด
นาที
YouTube
ให้เพิ่นกินกินเป็ด
ไอดอน
เฮ็ดเป็ดให้เพิ่นกิน
อาสาสมัครเป็นพ่อครัว
เป็ดตัวใหญ่บ่
พอคั่วหัวใหญ่แล้วเว้ย
อะ
กินเดือนะมีลาบมีต้มอย่าเชียดให้กินพี่น้องทำลายอะไร
อยากกินข้าวแล้วนะนี่
เออไป
ไปคั่วกัน
ไป
ไป
จัดการ
ไปอยู่นี่แหละไปคั่วไปไปคั่วที่ไหน
อ่าขัวเป็ดปะ
ไป
ไป
น้องกล้องปะ
มันสิเป็นมือกลองให้เด้อใช่แล้ว
จัดการเนาะ
น้องน้ำขิงทำอะไรอยู่สวัสดีกล่องทำแม่เออสวัสดีกล่องก่อนเอาเสียเงินไป
น้ำขิง สบายดีกล่องเนี่ยอะ
สวัสดีนะคนดังนี่
ขิง สบายดี
สวัสดีบ่าวเบิ้ง
สบายดีสบายดีเบิ่งล่ะ
จักเจ้าสิจับแล้วก็จักบ่
อันนี้แม่น้ำขิงเฮ็ดหยังล่ะ
มีกี่เป็นมีระวังเหยียบ
สบายดีพี่น้อง
ตัวนี้มันคือเป็น
เฮ็ดหยัง
กำลังสิ
แดงๆ
ตำข้าวปุ้น
เออ
โอ้เอื้อยเป็นสิตำข้าวปุ้นเนาะพี่น้องป๊าดเป็นตาแซ่บแท้
น้ำลายเฮีย น่าสิตำข้าวปุ้นแถบๆเด้อ
กินกินกิน
ดูเว้ยว่าเขาเข้าไปเรา
น้ำลายเฮียละ
ไอ้เนี่ยนะอย่าพูด
โอ้ยแซ่บบ่ล่ะแซ่บบ่
ของเพิ่นไปจ้า
โอ้ยหอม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 ก่อนสิกินพี่น้องเอ้ยก่อนสิกินต้มกินสมก่อนสุกสุก
มามาเด้อมาเด้อ
มาแม่มาแม่
ยิ้มมันไว้หั่นล่ะ
แซ่บขนาด
ไปเรียนกับน้องไปล่ะ
โอ
ครบห้น้าครบตา
ไปน้องไปเรียนกับน้องตะวันช้าปะ
เออ
เด่นก็น้อง
มาตะวันสาย
ว่าอยู่บ่ได้ถิ่มซอยกันเด้อ
ตอนนี้เรากำลังเฮ็ดเมนูเป็ดเนาะพี่น้องมีอิหยังแหน่เรา
ก่อนเปิดหม้อให้นะ
มีมีลาบเป็ด มีปิ้งเป็ด มีต้มเป็ด
<laughs> มีสามเมนูเนาะพี่น้องเนาะนี่คือเนื้อเป็ดพี่น้องฟีพี่พี่พี่น้องว่าสิเฮ็ดอิหยัง
อืม
เลือดแปลงวะ <laughs> มันบ่เป็นพี่น้องเฮ็ดบ่เป็นเนาะผิดสูตรมันต้องเฮ็ดให้ถูกสูตร
นี่ก็ได้ไอ้นี่สุก
ได้บ่ฮะ
อืมแนว
ได้อยู่ดอก
แนวน้ำเย็นใส่
วันนี้เขาใส่น้ำเย็นหรือน้ำร้อน
เดี๋ยวมันบ่สดสัตว์มันดำมันจะเป็นเลยกะ
เลือดกล้ามมันได้แซ่บคือกัน
นะครับ
นี่จะเป็นเมนูปิ้งพี่น้องเลย
จะหนึ่ง
บอกแล้ว
บ่เฮ็ดกินนะตัวนี้
นี่ใช่เห็ดละ
ซอยเฮ็ดลาบพี่น้อง
ซอยเห็ดลาบมันบ่
อืม
แม่น
ใส่ใส่กับเลือดแรงเลยพี่น้องเลยเราต้องเลือดมันนี่
เลือดกล้ามแล้ว
ดิบนะ ลาบแล้ว
นี่คือว่ามั่วไปเลย
<laughs>
เด้อเลยบอกไปเด้อเลย
บ่เลือดมันจะดิบแต่เนื้อมันจะสุกจั่งซั้นบ่
เดี๋ยวนั่นหมายเข้าคนก็น้ำหอม
ปนแล้วปนแล้วปนน้ำร้อนมันก็กะแล้วหมอนี่ปนน้ำเย็น
โอ้
น้ำเย็น
อู้อันนี้ปิ้งท่าบีไอ้นี่
ปิ้งหัวทาบีบ่
อืมผีท่าบัว
นั่นแหละเนี่ยมันสิแซ่บอร่อย
อ่ะเก็บไป
โอ้น้ำขิงเฮ็ดหยังล่ะ
เป็นยังสบายดีเนี่ย
กินอีสัง สบายดีเบิ่ง
สบายดี
สบายดี
ป้าถึงเฮียมี
ผักกับแกล้ม
ดอน
ดอนอืม
ดอน จือจือว่าของพ่อ
ขอบใจเด้อ ถือ
โอ้
นี่มันตก
สามไอ้น้องเฮ็ดเมนูพี่น้องมื้อนี้
เออมันเรียก
แข่งกันบ่ค่ะซ้อมกันบ่ค่ะ
มันเรียกกันติเลย
เอาเอา
โอ้ไม่
ไปสูงกว่ากันวะรอดได้สูงกว่าหมูนะ
มาเรียกกันติใส่น้อยมาเบิ่งนี่ติ
เรียงกันด้วยค่ะ
<laughs>
สามไอ้น้องเนาะแต่ผู้เอื้อยมันที่เห็นเอื้อยมันอยู่พี่ให้เอื้อยแล้วถือให้
เออ แบบ โอ้ เท่ากัน
เห็นอยู่บ่ เท่ากัน
ให้ให้เอื้อยแล้วถือให้ก็มายืนอยู่นี่มึงฮะ
ดอนสูงกว่าน้อยหนึ่ง เอา อันถือเพิ่งหาเทื่อว่าเลยหก
ผู้ที่หนึ่งเนาะ เลี้ยงเลี้ยงกันแต่ผู้ที่หนึ่งผู้ที่สองผู้ที่หนึ่งพี่น้อง
<laughs> เออ
สองที่สามนี่เด้อพี่น้องที่หนึ่ง
ผู้ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ผู้ที่หนึ่ง
ที่สอง ที่สี่
ผู้ที่หนึ่งเหรอ
น่าจะเป็นน้องลาเนาะคนนี้เนาะ
แม่น
นี่พูดน้องนาเด้อพี่น้อง
เตี่ยก็หมู่เนาะ ผู้หญิงจะเตี่ยก็หมู่
นี่
สามเถิกสามสะ
กินนะตี้เฮ้ยกินนะเอากินนะเอากินนะ
ตอนนี้จักโมงเลยปะพอดีแสบๆเลยแหละกินข้าวบ่ายๆ
บ่ายโมงแล้ว
ไปซื้อเกลือนะครับ
ไปซื้อเกลือเบิ่งก่อนจะไปซื้อ
ตามเสือบอกไปพอไปไป
ขอน้ำเอาเอ้ย
พอแน่ๆติ
ขอถู
ถูกก่อนถูกก่อน
เอ้า
ขอบใจเด้อว่าวขอบใจก่อน
ใช้ก่อน
ขอบใจเด้อ
เอาให้เพิ่นก่อนขอบใจเพิ่น
ขอบใจเลย
ได้
ขอบใจ
แล้ว
แล้ววันนี้
โอ้ยสิอักบาน
ถูกอยู่ว่าโรงงานถูกอยู่ว่า
ถูกอยู่
แล้ว
ถูอยู่
ถูกเป็น
ซบบติง
ขอบใจแน่ติ
เป็นปาฏิหาริย์
ขอบใจก่อน
ขอบใจไว้
ขอบใจเอาขอบใจเร็ว
ขอบใจแล้ว
<laughs> แล้ว
ขอบใจขอบใจ
โอ้ยเนาะเว้าบ่เป็นนะคนนี่คนนี่ปากกึกบ่เว้าบ่เป็นบ่เว้าบ่เป็นบ่
เอามียังแน่เฮ้ย
เมนูเดือดแปลงครับพี่น้องโอ
อื้อหื
้
อ
ย
แดงอำส่ำ
เดือดแดงอาสามบ่ติดอันนี้ YouTube บ่ติดดอกเนาะเมนูอาหารซื่อๆว้าว
มาติด มี
ชิมพอดีเนาะนะเนาะ
อืม
พอดีจ้ะ
ตัวนี้สุกบ่นี่เฮ็ดสุกบ่ตัวนี้
อืม
อ
ตัวนี้ได้มาเลยืเถอะ
มตัวสุกคือหลายแท้เฮ้ย <laughs> บ่ใส่อันนั้นซะบ่
เอาให้
จะชุกกินสามคน
ใส่หัวสิงไคเอา
ใส่ได้คนจัง
หัวสิงไคเราก็โรยหน้ามันจั่งแซ่บ
ได้เลยนะ
ใช่นะ
อืมเมนูอาหารหลายจังเลยมื้อนี้
บริษัทหนังหน้าบ่ตัวนี้
เดี๋ยวเราซอย
เรื่องน้ำแหมอยู่เขาแล้วขอปีกมันให้มันลำปึงๆมัน
ผมมีมักดินมีมักดินอยู่แล้วครับ
มันเนาะ อาหารเหมือนแตงกวาไป
ยิ้มเลยเฮ้ยยิ้มเลยยิ้มเลย
อันนี้นะหลอนจอ
เฮ้ยเหยียบแล้วเว้ยเหยียบแล้วเว้ยคุณ
อุ้ยเอาน้ำแน่เอาน้ำแน่หาซื้อหยังมาให้ฮะ
เฮ้ย
ยังสือบางหน้าครับหอม
ซื้อบักหน้ามาให้
โอ้เอาให้
เอาให้
บ่ยอม
พอ
พ่อเอาให้พ่อ
ให้นะกองบอกว่าเอามาให้พอ
เอามาให้พ่อเหรอโดยโดยแป๊บหนึงเด้อ
แป๊บนึง
โดยที่จะ
โดยติล่ะว่าโดยในที่มีแต่อือกับอือ
โอ้ย
ซอยใส่อีกหน่อยซอยผักหอม
จะเป็นหักพ่อว่ะ
ใส่เลือดแปลง
เดือดเพลง
อืม
เลือดเพลงเป็ด
ไก่จะได้กินนะพี่น้องไก่จะสำเร็จเบิดทุกเมนูแล้ว
ใส่ใส่แล้วบ่
นะเอามากระเตืออยู่โอ้ย
อุ้ย
ดู
อุ้ยยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
บักพริกเอาพริกน้ำได้ใส่ใส่บักพริกมาใส่
เอาเอาเอา เขินเขินว่าหา
เยอะเนี่ยเนี่ย
เอามายับไปเดี๋ยวอย่าง
ใส่พริกโค้ยน้ำเนาะจึงแซ่บเนาะ
อืม ตัวดินนะมันมีบักตัวดิน
ตัวนี้เมนูก้อยซื่อๆลาบลาบพี่น้องลาบเป็ดตัวนี้ลาบเลือด
บูบู
หรือว่าเลือดเลือดอิหยังแหละเลือดแปลงเนาะเบิ่ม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 นี่เซฟแม่ครัวทั้งเบิดทุกคนเนาะ
ไปไปถ่ายเบิ่งโต๊ะผมจะแสบดี
ใช้ตกปลาทีเดียวอืม
หน่วยตาถึงหน่วยตาถึง
เมนูโต๊ะ
มีแต่เมนูเป็นตาแซ่บๆพี่น้องเลยอื้อหือ
โอ้ยดื้อหัวเป็ดนะ
ยกเลย
นี่พ่อแม่พี่น้อง
เอาไว้
ตัวนี้เมนูลาบเลือดเนาะ
โอ้
ตัวนี้ปิ้ง
ดึงหัวเป็ด
ตัวนี้ต้ม ตัวนั้นลาบเนาะ
อ๋อครบทีมเลย
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
มาเลยพ่อแม่พี่น้อง
นั่งลงนั่ง
อาหารดี
ปะเฒ่าบาดอนก็ออกมาหน้าเนาะมีแต่บาดอนอยู่กับ
เอาแน่เป้าเป้าเป้าเออเป้าอีกเป้าอีกมันห่อนเป้าเออ
สดมาเนี่ยพี่น้อง อืม
เออโอ้เก่งเลย
สุดยอดเนาะ
อยากคือกันได้นี่อยากแห้งเลยพี่น้องเลยมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเลย
เห็นอยู่เด้อเนาะ
อ่ะนั่นแหละ
เนาะ
เมนูลาบเลือดเฮาพี่น้อง
แบบ
เออมันแก่แล้วก็มันตัวหน่อยซื่อๆแล้วแต่มันโดนน่ะล่ะ
เนาะ
ตักจังซี่พี่น้อง
แนวพันมันหน่อย
ลงที่สองที่หลังเหมือน
ดังเหรอ
นี่
กินถึงที่แบบที่สองปะ
อืมแล้วก็พี่น้อง
อืมไปเริ่มพี่น้องอือ
อืม
ใส่บักพริก
คำเขาทาง
มันเบิ้งเอาหยั่วๆพี่น้องอีกสักหน่อยคือกันนะครับโอ้หอยแขวไปเลยปะเด้ออือหือืม
อืม แซ่บเนาะ
ครับครับ
สดน้ำต้มน้ำ อืม
โอ้ยข่อยเฮ็ดบ่ได้ดอกนะ
อ้าวแหนบเลย
เนาะอืม
หัวเป็ดพี่น้องของแซ่บด้วยเนี่ย หัวเป็ดท่าวี
เดี๋ยวบ่มีแขว หยาบคักเนาะ
อืม
อย่าเอ้ยคอยโชว์ติลูกมันโดดเลยนะ
ข้าวอย่างเสีย
ตัวแล้ว
อยู่ใกล้
นี่
ๆอืมกินอ่างพี่น้อง
เสิร์ฟเลย เสิร์ฟแป๊บสิเนาะ อืม คักอันนี้พี่น้องเอ้ย สำหรับคนก็ว่าเป็นตาย้านได้เนี่ย อืม
โอ้สุดยอดเลยเนาะ
อืมแซ่บหลายโอ้เนี่ย
อิ่มแล้วบ่
กระเทียมหรือว่าแบบเดี๋ยว
ต้องกินข่อยหกเลย
โอ้ย
อืมเอาไป
ไอ้
เอา
กินกินใจบ่หาเอา
คักๆมันลงติ๊กต็อกเดี๋ยวกัน
ให้อาซุกเด้อ
ตีตีหยอดอันนี้ใช่ไหม
ได้ซุก
ใส่ใส่เอามาให้เอาเลย
ให้อา
ไอ้
ภาพคน
ซุกเด้
ผู้ได้ซื้อเอาสุ
คมชัด
อย่า
อ่าน้องน้ำคิงเอามา
สี่เค
ได้ได้นะ
เลยพี่น้อง โอ้ยขอบใจเด้อหล่ะเด้อ ขอบใจเด้อ
โอ้ตามมาให้
อ่าโดยโดย
โดยแบบมั้ง
เอา
เอาไปเอาน้อย
โอ้เด็กเสิร์ฟมาเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ
เล็กเสิร์ฟน้องน้ำคิง มามาโอ้ขอบใจเด้อ
เสิร์ฟแบบสี่
อ่ะให้ปะน้อยได้
บ่ให้บ่ให้
โอ้กินแต่ดาบเดือดเลยว่ะ
เออนี่
ให้พอดอนให้พอดอน
เดี๋ยวเด้อ
กินน้ำอัดลมบ่ได้ดิ
ให้พ่อให้พ่อให้พ่อละ
ให้พ่อให้พ่อ
พี่น้อง เหมือนว่าคือ
ตำโอโอพี่น้อง อืม
เดี๋ยว
คือคือ
สดน้ำมันนำ
อืม
เลือดเป็ดไปบำรุงสมองเนาะแม่นอยู่บ่
แม่นบ่
แต่ว่ามันมันมีผลดีดอกพี่น้อง อืม
บ่ได้กินจักเทื่อก็สิกินได้
เดี๋ยวทำโอโอปะ
เดี๋ยวมันจะได้กิน
อือหือ
อืม
อร่อยสุดยอด ฝีมือไอรอนเนี่ยแต่ปะ
ผมว่าอร่อย
สุดยอด โอ้โห
อร่อยพี่น้อง
ปั่นกับข้าวเหนียวอ่ะอืม
อืม สดน้ำต้มเลย
เออพี่น้อง โอ้ แบบน้ำตกมือ เรื่องสดน้ำตก
หลังจากเรากินอิ่มแล้วเราก็นอนหลับเนาะพี่น้อง <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วหนังตายานพี่น้องเอ้ย
ไปนั่งบ่ บ่
ก็สิเมื่อแล้วฮอดยามเมื่อแล้วตัดมาตอนเมื่อเลยเนาะ
ฝากไปติดตามช่อง
<laughs> ฝนก็สิตกแล้ว
ดอนวาราครอบครัวอินดี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
พี่น้องไปติดตามอ้ายดอนแหน่เด้อ เบิดสู่ผู้สู่คน ก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจกดบ่ข้ามโฆษณาให้บ่าวสุขคือเก่าเด้อพี่น้อง <laughs> ไปเฮาสิเมื่อแล้วบัดนี้น้อยๆขี่กับไอดอนเนาะเมื่อเด้อน้ำคิงใจเด้อเป็ดตัวบักใหญ่อิ่มหลายน้ำบ่
บ่ไปดอกลูกบ่ไปดอกฝนสิตกห้ามแล้วบ่ไปดอกฝนสิตกห้ามแล้วลูกนะคะพ่ออยู่นี่มาไปมาไป
ฝนสิตกขนาดเอ้ย
จะเราจะไปกับแม่จะเราจะไปกับแม่โอ้ยจะเราจะไปกับแม่โอ้ยจะเราพอมาคือที่เริ่มฝนสิตกเลย
แม่แม่ฝนสิตกค่ำ
ไหน
เอาเมื่อกันเด้อบ๊ายบายแน่บ๊ายบาย
บ่อยากเรียกน้ำพออยากลงน้ำพอ
บ่ บ๊ายบาย
ไปเด้อน่ะเนาะ
บ๊ายบายใจเด้อเนี่ยพ่อแม่พี่น้องฝนสิห้ามเฮาอ๋อฝนแหล่มาแล้วฝนแหล่มาแล้วเนาะโอ้ว้าฝนตกค่ำเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เรียกเข้า
<laughs> พายุมาพายุมาเซตเซตขึ้นทั้งท่ายากคักๆพี่น้องเอ้ยสุกซอยกูเด้อมึง
ได้พอ
หันแด้จังหวะบิดแล้วก็ชุกเอาโอ้ยน้องเอ้ย
เปียกแล้วเปียกแล้ว
ฮะไปน้อยยังว่าท่านเห็นแบบสงสัยแหวพ้นก่อนนะคะโอ้ยตีตนโอ้ยกูเสียวเลยสุกเอ้ยเหือหลดเขาให้ลูกผูกไอ้ยจริงผูกเครื่องก่อน
มาบ่ทันเลยเด้อเด้อคนก่อนเด้อ
โอ้โอ้ยตายตายตายโอ้ยตายตายตายโอ้ยตาย
เอาผ่านพ่อ
ตายแนวนี้เอ้ย
เดี๋ยวผ่านเด้อโอ้ยเอาเลย
เออป้าอีเดียนเต็มโตกู
โอ้ยจริงโอ้ยพี่น้องเอ้ย รถ รถลม เดี๋ยวขอปิดกระแจก่อน น้ำสีขาวมันเนาะ จะได้ซุปเปอร์เฮือ เดี๋ยวดีเนี่ย ปลาที่โต มันคือเปียก เดี๋ยว
เอ้ามันคือย่างขึ้นมาเลยค่ะ มือโหลดไปเลยใจหมา
ว่าจีโร่เลยเกิดกูมัน กี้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  ซาดพี่น้อง รถเฮาก็บ่ได้เสียหายหยังเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันอันนี้ซื่อๆแค่มื่นตมหน่อยนึงก็เลยเอียงลง มาเกิบพี่น้องบัดนี้ <laughs> แต่หัวนี่ภาพเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย โอ้โหโอ้มื่นขนาด ปีหน้าสิจัดอันนี้ซะบ่ จัดบริจาคเฮ็ดทั้งท่าอันนี้บ่พี่น้อง ปีหน้าก่อน ตอนยามแล้งเนาะเฮ็ดปูปูอันนั้น แสบพวกเขาพี่น้อง อืม เข่าบาทนะ น้อยๆก็มาทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า <laughs> เพิ่นแวะจักแวะหม่องใดแต่ก็ฝนกำลังตก นะเพิ่นจะแวะเซาฝนอยู่ แต่ว่าข่อยก็ได้เปียกแหละเปียกเลยซะ <laughs> เปียกย้อนลมนี่แหละ โอ้โอ้ ตอนนี้เราก็มาฮอดเรือนแล้วก็อาบน้ำอิหยังแล้วเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อยากว่าเหตุการณ์เมื่อที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง ฝนตกแรงเนาะแล้วก็มันก็มื่นเนาะพี่น้องก็เลย <laughs> ล้ม <laughs> ล้มหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อ อ่ารวมตัวอ้ายน้องเนาะ คบหน้ากันครั้งแรกเนาะพี่น้อง หลายปีแล้วหลังจากหลายปีมา ที่เอื้อยไปกรุงเทพเนาะก็บ่ได้พร้อมหน้าพร้อมตากันจักเทื่อเนาะ ลางเทื่อก็เอื้อยมาตอนอยู่เพิ่นอยู่ไทยหั้นลางเทื่อก็อ้ายมา เอื้อยบ่ได้มาเอื้อยมาอ้ายบ่ได้มาจั่งซี้นะพี่น้องก็เลยบ่ได้คบกันจักเทื่อ หาก็มาคบกันครั้งแรกนี่แหละพี่น้องเอ้ย หลังจากหลายปีมาเนาะสี่ห้าปีได้มั้งพี่น้องขอฝากนำ เอฟ ซี เนาะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง กดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วมันจะแจ้งเตือนในเวลาบ่าวสุขอัปคลิปคลิปต่อไปเนาะมันจะแจ้งเตือนอัตโนมัติเนาะพี่น้องถ้าเรากดไลค์เด้อพี่น้อง ก็สิขอตัวอำลาพาจากแล้วเด้อพี่น้อง เจอกันมื้อหน้าคลิปหน้าสิมีคลิปม่วนม่วน อยากเบิ่งคลิปแบบใดก็คอมเมนต์บอกมาได้เด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวสุขสิขอตัวอำลาพาจาก บ๊ายบายเด้อ สบายดีเบิดซุผู้ซุคนเด้อ